เช่ารถที่ญี่ปุ่นขับมาสิบกว่าวันแล้วนะครับ วันนี้จะเอารถไปคืนที่ฟุกุโอกะ คือเช่าตั้งแต่วันแรกที่ลง เครื่องเลย แล้วก็ขับ ไป ฮิโรชิมา ไป ฟุกุยาม่า แล้วก็วนลงไปชิโกกุนะครับ ไป เข้าป่าเข้าอะไร ภูกงภูเขาทุกสภาพถนน กลับมามัตสึยาม่าข้ามเรือเฟอร์รี่มาฝั่งนี้อีก แล้วเนี่ยก็จะเอารถกลับไปคืนฟุกุโอกะนะครับ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนโทเว ก็มีคนถามหลายคนว่า เป็นไงบ้าง ทั้งรถทั้ง การขับรถที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เล่าให้ฟังตรงนี้แล้วกันก่อนที่จะเอารถไปคืนนะ เริ่มจาก การเช่ารถก่อนเลยนะครับ พี่เอาเช่ากับ Toyota Rent a Car พิมพ์ Toyota Rent a Car เป็นภาษาไทยได้เลยนะตรงๆ พี่เอาก็ดู YouTube มาอีกที ซึ่ง มันง่ายมากเลยทีนี้ เพราะอะไรนะครับ คือ
In one kilometer, left lane is restricted due to incident cleanup.
มัน โอเค โอเคเขาบอกมีทาง ทาง เอ่อกำลังซ่อมอยู่นะ คืออย่างนี้ครับ คือที่เช่าที่เนี่ยเพราะพี่หาวเบื่อ เวลา ที่เราไปเช่ารถแล้วมันมีให้ติ๊กเยอะอะเออ มันจะรู้สึกไม่สะดวก อืม บางทีแบบเราคิดว่าราคาเนี้ยได้แล้วนะ แต่พอถึงเวลานะครับ เราไปกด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  เอา เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ประกันอะไรจนราคามันไม่ใช่แล้วอะเออ ก็เลยรู้สึกว่า เอานี่ดีกว่า โตโยต้ามันรวมๆมาแล้ว ดูตอนแรกมันเหมือนราคาสูงกว่าที่อื่น แต่ว่าจริงๆแล้วมัน มันคือมันเบ็ดเสร็จมาแล้วนะครับ ง่ายก็ติ๊กเลือกบัตร อี ที ซี ทางด่วนแค่นั้นเอง อันนี้สำคัญ นอกนั้นประกงประกันมันจะ include ในสาขาที่พี่เลือกนะ แล้วรถที่เราเลือกเนี่ย อันนี้คือ Toyota Prius นะครับ ก็เป็นรุ่น สองพันสิบสาม ยี่สิบสาม แล้ว อ่า เป็นรุ่นที่สามแล้วมั้ง เออ ล่าสุดแล้ว เราอยากได้คันนี้มาคนเดียว เพราะมัน เอ่อ อยากขับ เออ เคยเห็นที่ชินจูกุรอบที่แล้วมาแล้วชอบ เออ ก็เลยเอาคันนี้แล้วกัน ตอนแรกจะเอารถเล็ก แต่คิดไปคิดมา โอ้ย เราขับทางไกลสบายๆ เราเอาอันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่เรื่องไม่ผิดนะ เออ อันนี้เรื่องไม่ผิด แต่ว่า ปัญหามันอยู่ที่นี้ครับ คือถ้าใครเนี่ยนะครับ จะเลือกรถแบบสเปคแบบนี้เลย ว่าจะเอาอันเนี้ย เราจะต้อง ไม่เลือกเป็นคลาส ถ้าเลือกเป็นคลาสเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มรถ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม อะไรอย่างงี้ก็ว่าไป มันจะเป็นกลุ่ม ทีนี้มันจะไม่ได้ ไม่ได้ดังใจหรอกว่ามันมาถึงปุ๊บ ถ้าเขามีคันไหนเขาก็จะเอาให้ แต่อย่างของเราเนี่ยเราเลือกแบบสเปคได้ เพราะว่า Toyota Rent a Car บางสาขาเขาจะมีให้เลือกเลยนะ ว่าเราจะเอาอะไร ก็เราก็ ไปทำแบบนั้นนั่นแหละ เออ เราก็เลือกทำแบบนั้นนั่นแหละ ให้เรา เลือกคันที่เราชอบ อันนี้พี่อ๋าวก็เลือก Prius เลยนะมันเลือกได้เลยนะ สีขาวสีอะไรเลือกได้เลย เก้าอันนี้ ราคาทั้งหมดนะครับ ประมาณ สองหมื่น สิบกว่าวันเนี่ย ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนิดๆนะครับ รวมทั้งหมดแล้วนะ แต่ยังไม่รวมค่าทางด่วนนะ ค่าทางด่วนเดี๋ยวต้องไปเช็คทีว่าเท่าไหร่ตอนสุดท้าย นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เออ ไม่มีอะไร ก็ สบายๆ ก็ได้มา จ่ายผ่านทาง เว็บไปเลย จองไปก่อนล่วงหน้า ลงเครื่องก็ไปรับรถ วันรับรถเราจะต้องมีใบขับขี่สากลนะครับ มีพาสปอร์ต แล้วก็มีใบขับขี่ของเราปกติ แค่นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เอาเอกสารการจองผ่านทางอีเมลอะไรไป แต่ว่ามัน กังวลตรงนี้นิดนึง คือใบขับขี่พี่หาวเนี่ยมันเป็นใบขับขี่ของผู้สูงวัยตลอดชีวิตอ่ะ มันเป็นสีชมพู มันไม่มี อะไรทันสมัยเหมือนใบขับขี่สมัยใหม่หรอก ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันจะได้หรือเปล่าวะ แต่ก็เช็คดูแล้วเขาได้ไม่เป็นไรก็เออเอามาเขาก็ดูเออไม่มีอะไรก็ได้ อ่ะ นี้ เห็นรถครั้งแรกโอ้โหดีใจมากเลยสวย สวยสวยน่าขับมากจริงๆนะครับและไซส์กำลังดี ไซส์เนี่ยดูเล็กนะดูเล็กกว่า Civic ดูจากด้านนอกนะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เล็กนะแต่มันออกแบบมาแล้วมันดูเล็ก ดูเล็กโหสปอร์ตอ่ะเออสปอร์ตมันเป็นทรงลิ่มสวยเลยล่ะเออแบบเป็นรถที่สวยคันหนึ่ง ใครเห็นครั้งแรกเนี่ยจะต้องเหลียวหลังนะนะแต่ที่นี่เขาชินแล้วเขาธรรมดาแต่ว่าอย่างเราเราเห็นครั้งแรกเราปุ๊บเลยนะ แต่เนี่ยสวย แต่มาติดอันนึงคือที่เนี่ยของพี่หาวเนี่ยเป็นรถเช่า แล้วก็มันเป็นรถรุ่นล่างใช่ไหม ล้อมันเป็นกระทะอ่ะเออแล้วก็มีอะไรมาแปะมองเข้าไปเนี่ยเป็นล้อกระทะเหล็กตลกมากเลยเหมือน เอาหมูชามหมูกระทะมาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะเตาหมูกระทะมาใส่นั่นแหละจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าก็โอเคแหละเออไม่เป็นไรมันก็ ไม่ได้แบบพอมีอะไรมาปิดมันก็ซ่อนๆไปได้แต่ถ้าของคันที่เขาขับกันที่นี่ ไม่ใช่นะ ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ สวยเลยล้อสวยเลยบางอันสวยเหมือนของ Lexus เลยนะครับบางอันเหมือนของ Lexus อันเนี้ยก็เป็น เอ่อ ที่มันยังติดอยู่ในใจเออแต่ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครสนใจเราหรอก อ่ะ ส่วน ด้านหน้าด้านหน้าเป็นเหมือน ดีไซน์เป็นเหมือนแบบ hammerhead อะฉลามหัวค้อนอะนะก็สวยๆ เหมือน Toyota Crown รุ่นใหม่ แต่ว่า ด้านหลังจะเหมือนซุปเปอร์เป็น ตาตกนะ แต่ด้านข้างเนี่ยสวยมากนะครับด้านข้างนี่สวยมากสวยจนแบบว่าเวลาเราขึ้นรถทุกครั้งอะมองไปทางซูโป่งหลังอะ โอ้ยมัน มันทำไมมัน sleek สวยงามอะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกครั้งอะนะมองเข้าไปมองไปข้างหลังจะ ดึงประตูรถเลยสวยจริงๆสวยสวยมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบ ลงตัวลงตัวในทุกสัดส่วนเออคันนี้มันลงตัวในทุกสัดส่วนหลังก็ท้ายล่าง นี่พอมาพูดถึงหลังท้ายลาดลืมบอกไปว่าถ้ามากันหลายคนนะเช่าคันนี้ไม่ได้นะ คือที่เก็บของมันน้อยนะครับมากันสี่คนจะเก็บยังไงเก็บไม่ได้ครับ ต้องเอากระเป๋าอุ้มไว้แต่ว่าอันเนี้ยข้างหลังอ่ะมัน มันใส่กระเป๋าใบยี่สิบห้านิ้วอ่ะได้ประมาณสองใบถ้ามาสองคนไม่มีปัญหาพับเบาะได้อะไรได้แต่ถ้ามาสี่คนมัน ไม่มีที่ให้วางกระเป๋านะครับไปเช่ารถ station wagon หรือแวนหรือ เอส ยู วี พวกนั้นดีกว่านะอันนี้เป็นข้อจำกัดของมัน ทัศนวิสัยโดยรวมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับคันนี้กว้างนะ เออกว้างขวางข้างในเนี่ยผิดจากภายนอกมากเลย เป็นรถที่กว้างเลยอ่ะแบบกว้างนั่งสบายมาก เนี่ยดูตรงเนี้ย เนี่ยสเปซพี่หาเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นคืบๆเลยสองคืบเนี่ยมันก็จะมาถึงตัวพี่หาฟุตหนึ่งนะเออเนี่ย คือ ทำให้เรารู้สึก ไม่ไม่อึดอัดนะนั่งในรถคันนี้ไม่อึดอัดแล้วดูข้างหลังดิ นั่นน่ะ ไปถึงนู่นน่ะ ข้างหลังก็ไม่แคบนะครับเบาะเอนกำลังดีเลยเออเบาะเบาะไม่ได้ตั้งชัน มีเลกรูมคนนั่งหลังก็สบาย ด้านข้างตรงนี้ก็โอเค ที่วางของเก็บของอะไรเยอะไปหมดเลยเออแก้วน้ำนี่ ขวดน้ำเนี่ยใส่ได้สี่สี่จุดนะครับแก้วน้ำสองขวดน้ำตรงประตูได้อีกสอง แล้วก็แน่นด้วยดีด้วยนะครับดีด้วยพี่ก็ใส่กาแฟใส่อะไรไม่เคยติดขัดอะไร ตัวรถเนี่ยมันออกแบบมาไม่เหมือนรถไฟฟ้า นะ คันนี้มันเป็นไฮบริดนะ แต่มันไม่ได้ออกแบบมาเหมือนรถแบบพวกรถไฟฟ้าสมัยใหม่ที่เรารู้จักกัน พวกนั้นอันนั้นมันจะแบบดูเฟี้ยวฟ้าวใช่ไหมดูทันสมัย แต่เนี้ยมันจะกึ่งกึ่งจะอนาล็อกกับ กับ มันเป็นจะว่าเป็นแบบ มิกนิกอ่ะเออก็ไม่ถึงกับว่าเป็นเหมือนกันดั้มเออเออเออเหมือนเหมือนกันดั้มอ่ะมีแค่กันดั้มอ่ะทรงแบบนั้นเออข้างในมันจะเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นอย่างนี้ ก็ ดีนะ เออ แต่ตอนแรกอ่ะไม่ชิน แต่เอาที่ดีก่อนก็คือว่า มันมีปุ่ม ให้เรากดพวกแอร์พวกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นปุ่ม ตรงอยู่ตรงกลาง ก็ดีสิ ไม่ต้องแบบไปนั่งกดในจอให้มันวุ่นวายใช่ไหมครับ แต่หน้าปัดเนี่ยที่บอกว่างงๆคือหน้าปัดมันอยู่ไกลมากเลยปกติเราจะมองหน้าปัด โดยการลอดผ่านไอ้ตรงช่องพวงมาลัยใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่อันเนี้ยพวงมาลัยมันจะอยู่ต่ำ คันนี้พวงมาลัยอยู่ต่ำเลยนะครับ ไม่ได้แบบพวงมาลัยอยู่สูง เวลาขับเนี่ยมันจะเหมือนเราวางมือลงไปอย่างนี้ มันจะไม่แบบอย่างนี้เออมันจะเป็นแบบวางมือเนี่ยที่เห็นนี่แหละเออวางมือลงไปอย่างเงี้ยเพราะว่าพวงมาลัยมันอยู่ต่ำแล้วมันก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แค่นั้นไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาได้ไม่ได้แต่ถ้ายกขึ้นมามันก็ไปบังจอยเออเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความคุ้นเคย วันแรกเนี่ยไม่ค่อยโอเคเลยยังปรับไม่ไม่ไม่ลงตัวแต่ตอนหลังรู้ละ ตอนนี้ขับสบายเลยครับกลายเป็นว่ามือที่เราวางบนพวงมาลัยมันเมื่อยด้วย เออเนี่ย มันก็ ต้องใช้เวลาเนาะกว่าจะรู้ว่าหลายวันเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้มันเตือนแล้วคันนี้มันชอบเตือนนะเตือนหลายอย่าง ไฟแดงไฟเขียว พอไฟเขียวปุ๊บมันยังเตือนเลยนะ ส่วนพวงมาลัยครับ พวงมาลัยมันมัน เป็น เป็น multifunction นะพวงมาลัยมันจะ มี ปุ่มต่างๆอยู่บนพวงมาลัยค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันก็จะ มันก็จะต่ำอ่ะเออก็จะต่ำอันนี้มันต้องละสายตาจากถนนลงมาพอสมควรแต่ก็จะใช้ตอนช่วงทางไกลแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรพวก cruise control อะไรพวกนี้ ในหน้าปัดนี่ก็มีแสดงอะไรไม่เยอะนะครับ มีนิดหน่อยเอง แต่ดีอ่ะเออมีแค่นี้พอแล้วมันก็เพียงพอไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายเล็กๆเบาๆมองไปแล้วเหมือน head up display เออเพียงแต่ว่ามันเป็นจอแค่นั้นเอง ส่วนจอกลางอันนี้พี่อยากใช้ ก็ เป็น Apple CarPlay เป็นหลัก แต่ว่ามันเป็น Apple CarPlay แบบใช้สายนะเออไม่รู้มันเซตได้ Wi-Fi อะไรพวกนี้ได้แบบแต่ว่า อันนี้พี่อยากใช้สายก็ก็ก็สะดวกดีก็มันก็มี ยู เอส บี-C ให้จิ้มสำหรับ ต่อ ข้อมูลแล้วก็แบบชาร์จอ่าข้างหน้าในสองอันตรงคอนโซลกลางตรงนี้สองอัน ข้างหลัง ไม่รู้ เออจำไม่ได้ไม่รู้มีเปล่าแต่ว่าถ้ารุ่นท็อปมันก็ทุกคนจะมีนะแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่รุ่นท็อปแล้วก็ไม่มีแอร์ข้างหลังนะไม่มีแอร์ข้างหลังแต่แอร์คันนี้เย็น ใช้ได้พี่เอาเปิดแค่ ยี่ห้ายี่สี่อะไรนี่ก็เย็นละนะครับ ตอนวันร้อนๆก็ยังสู้ไหว พัดลมก็เปิดแค่เบอร์สอง แผงประตูอะไรก็ดูโอเคนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็ดูเป็นพลาสติกหน่อยนะ ไม่รู้รุ่นท็อปมันจะดีเปล่า อีกอันหนึ่งเอ่อคือ เมื่อกี้พูดถึงไอ้ตัวช่องตรงนี้ไปก็เลยอยากจะคุยถึงตัวเกียร์นิดนึงนะ เกียร์ตัวนี้มันจะหน้าตาคล้ายๆของพวก Lexus นะ เออจะหน้าตาคล้ายๆของพวก Lexus มันจะแบบเป็นอันเล็กแล้วอะ แล้วก็มีแค่ N D
In one kilometer, passing lane restricted due to planting.
P ครับ ก็จะมี parking อ่าแล้วก็มี auto hold มีเบรกมือไฟฟ้า มีอะไรพวกนั้นประมาณอย่างนั้นนะครับ ก็ ก็ใช้งานไปนะไม่ยุ่งยากอะไรหรอก ก็พี่อ๋ก็ พอใช้ชินแล้วก็โอเคนะครับ กล้องมองหลังชัดแจ๋วเลยอ่ะเออคันนี้รับแม่นตีเส้นแม่น เพราะว่าที่ญี่ปุ่นมันจำเป็น เวลาเราเข้าจอดเข้าอะไรพวกนี้มันมันเล็กมาก คนน่ะพี่อ๋สังเกตเขามองจอทั้งนั้นเลย เออเขาจะไม่ไม่แบบเอี้ยวตัวไม่อะไรเขาเล็งรถคันเล็กๆผู้หญิงขับอะไรเงี้ยเขาเล็งปุ๊บแล้วเขาเข้าทีเดียวเลยนะฟลุ๊ปเข้าไปเออเก่ง แรกๆเราก็ไม่ชินนะเออเราก็ต้องเอี้ยวบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องนะครับ เอา พอพูดถึงกล้องหลังแล้วทัศนวิสัย ทัศนวิสัยคันนี้ดีมากเลยนะ เออ มันออกแบบดูเล็กใช่ไหมตอนแรกผมออกแบบดูเล็กแต่ข้างในกว้าง แล้วยังทัศนวิสัยดีอีกมันขัดต่อการออกแบบมากเลย มันไม่เหมือนรถสปอร์ตอะรถสปอร์ตท่านแบบแย่แต่อันนี้มันโอเค กระจกหน้านี่กว้างมากแล้วก็ไม่แบบเตี้ยแบบแคบจนต้องมองลอดนี่ไม่ใช่นะครับนี่ก็คือใหญ่เหมือนรถเก๋งแหละแต่ว่ามันใหญ่มากเออแล้วก็มุมอับต่างๆแทบจะไม่มีเลยเนี่ยตรงด้านหน้านี่พี่อามองไปไอ้มันจะติดเสาเอนี่ก็ มองผ่านลอดช่องนี้ให้มันจะเหมือนไอ้ตัวแจ๊ส ที่บ้านพี่อาว่าเออก็สะดวกแต่นี่มันกว้างฟึบมองไปคนข้ามถนนข้ามอะไรมองเห็นหมด กระจกที่มองข้างหลังก็ชัดกระจกข้างหลังดูเหมือนเรียวเล็กนะแต่พอมองนี้ไม่ได้เล็กนะครับ ใหญ่กว้างมองไปก็ปุ๊บ มองเห็นเนี่ยไม่รู้กี่เลนเนี่ยมองไปข้างหลังเนี่ยโอเค ที่ดีที่สุดคือกระจกมองข้างครับ ไม่เคยใช้รถไหนคันไหนกระจกมองข้าง ที่ไม่ต้องมีขนาดใหญ่ เออขนาดกำลังดี แต่ มันให้มุมที่ ดีเท่านี้มาก่อน เออ ไม่มีเท่าที่ลองขับมาอะไรมาอะไรมาอะไรอะไรกันเนี่ยไม่ไม่ไม่อันนี้ดีมาก ซี อาร์ วี พี่ใหญ่ไม่ดีเท่านี้เลยแล้วก็มี blind spot เอาไว้ ดูว่ารถมัน วิ่งเข้ามาหรืออะไรอ่า ดีไปหลายอย่างนะ ทีนี้อะไรที่มันไม่ดี ไม่ดีคือเบาะครับเบาะผ้า ของพี่หามันเป็นรุ่นล่างนะครับเบาะผ้า อันนี้ไม่ดีเลยทรงก็ไม่ดีแล้วก็ผิวสัมผัสก็ไม่ดีนะครับมันจะออกเป็นแบบ ลุกชีแบบไม่ค่อยไม่ค่อยก็ก็ไม่ถึงกับสากนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบให้ความคือถ้าซื้อก็ไม่ควรซื้อเบาะเบาะนี้หรอกเออก็ควรซื้อเบาะหนังพี่เอาไปส่องคันอื่นก็เป็นเบาะหนังหมดแล้ว สวยด้วย มีลวดลายสวยงามเออแบบสปอร์ต sporty นะแต่ว่าไอ้นี่ นอกจากมันไม่สวยแล้วนะครับ ดูดู ไม่ไม่ไม่พรีเมียมแล้ว ยัง นั่งไม่ค่อยสบาย เออ การยุบตัวของมันเนี่ย ถ้าขับไกลๆมันค่อนข้างเมื่อยนะ เอออยากรู้สึกเมื่อยขับไกลๆมันจะรู้สึกเมื่อยนะครับก็ต้องพักบ้างอะไรอย่างนี้บ้างแต่ว่าถ้ารุ่น ดีๆก็อย่างที่บอกครับมันก็เป็นเป็น เป็นหนังเป็นอะไรก็โอเค อ่ะกลับมาตอนนี้มันเข้าโค้งพอดีคันเนี้ย ช่วงล่างมันดีนะ เกาะถนนเกาะถนนนุ่มนวลนุ่มหนึบเหมือน มันไม่ได้หนึบแบบปังปังตึกตึกตักตักอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะ แต่ว่ามันหนึบแบบขนมโมจิเออคือหนึบแบบนั้นอ่ะเออหนึบแบบนั้นอ่ะไม่ได้หนึบแบบรถยุโรปนะแต่อันนี้มันคือมันนุ่มหนึบ ขับสบายนะครับขับสบายอันนี้อันนี้คือขับไม่เหนื่อย เป็นรถที่ขับไม่ค่อยวุ่นวายอะไรเท่าไหร่พวงมาลัยดีพวงมาลัยตึงมือกำลังดีถ้าเป็นโหมด เอ่อ power ก็จะยิ่ง ไอ้นั่นหน่อยนะครับ อ่า ก็จะแบบตึงตึงมืออีกนิดนึง แต่ว่าโดยทั่วไปรวมขับเนี่ยในเมืองในเมืองเนี้ยขับสบายนะครับ พี่เอาเข้าโค้งหรืออะไรบนเขาอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอะไรนะ ทุกอย่างโอเค อ่า ช่วงล่างพี่เอาคันนี้ชอบ ไม่ ไม่ ไม่ติดอะไรนะ สำหรับช่วงล่าง รู้สึกว่า เออ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดี ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็มีปัญหา อ้อ มีนิดนึง แต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้ คือยาง เออ เสียงยางเนี่ย คือรถคันนี้เงียบนะ เดี๋ยวจอดที่ในห้อง เคบินของเรือเฟอร์รี่ ข้าง ข้างล่างเสียงดังมาก พอปิดประตูมามันเงียบเลยนะ โอ้โห ข้างนอกเสียงดังมากครับ เออ แต่ก็ดีนะ ได้ทดสอบว่า ระบบเก็บเสียงของรถคันนี้มันเป็นยังไง เออ ก็เก็บเสียงได้ดีนะ อ่ะ ลองดูนะ เนี่ย โอ้โห ลั่นเลยอะนะ พอปิดประตูก็ เออ พอใช้ได้ แต่ว่าเวลาขับอยู่บนถนนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบถนนที่มัน เนี่ยเสียงอะ เสียงเข้าละ คือยางเนี่ย ถามว่าถ้าไปไอ้นั่นต้อง ต้องเปลี่ยน หมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นรุ่นที่มันพรีเมียมขึ้นน่าจะดีกว่านี้เนี่ยมันให้ยางดันลอปอะไรมา แล้วก็อายุการใช้งานพี่ก็ไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหน แต่ว่ารู้ว่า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 เสียงยางเนี่ยค่อนข้างที่จะ ที่จะไม่ ไม่โอเคเท่าไหร่ เออ เข้ามาเนี่ย รถคันนี้ข้างนอกเสียงไม่ค่อยเข้าหรอก มีแต่เสียงยางเนี่ยที่มัน มาจาก ใต้ท้องรถเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ อะไรนักหนาหรอกนะ เออ แต่ แต่ให้ ให้ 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 ให้เข้าใจว่ามันมีอ่ะ ไม่ใช่แบบมี perfect ไปทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ อ่ะ พอเสร็จเรื่องยางแล้ว ตรงนี้ อ่ะ อย่างเงี้ย เออ เนี่ยเห็นไหม มันจะตึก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  แต่ว่า ถ้าเทียบแล้วอ่ะ ถ้า ถ้าเรื่องช่วงล่างเนี่ยคือ คือโอเค ซับหมด ไม่มีสะเทือนอะไรหนักๆ แต่ยางเสียงดัง อ่ะ แล้วเครื่องยนต์ล่ะ เออ ตัวนี้เป็นไฮบริด ตัวนี้เป็นไฮบริด แล้วก็เป็นไฮบริดแบบที่ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เออ เป็นแบบทำมานานแล้วด้วยเนาะ อยากว่ามันดีมากเลยอะ เออ คันนี้มันประหยัดมาก เอาประหยัดเลยนะ ตั้งแต่มาเนี่ยวิ่งไปพันสองร้อยกว่าโล เติมน้ำมันไปอ่ะ ในราคาที่คิดว่าน่าจะประมาณ เอ่อ พันนิดๆ เออ พัน พัน พันกว่าบาทอ่ะ พันกว่าบาท ก็ตกประมาณ กิโล กิโลละบาทกว่าๆเออยี่สิบสามจุด แต่นี่มันน้ำมันที่ญี่ปุ่นนะแต่มัน ถ้าเทียบ แล้วอ่ะประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามกิโลเนี่ยเออช่วงแรกที่ขับทางยาวๆนั้น ยี่สิบสามจุดห้า พยายามจับเอาไว้แต่ตอนหลังก็ไม่ได้จับแล้วก็ทิ้งไว้ ประหยัดมาก นี่คือค่าน้ำมันเนี่ยถูกกว่าทางด่วนเยอะมากเลยอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ลง อี ที ซี มาเมื่อกี้เนี่ยค่าทางด่วนต้อง สองพัน กว่าเยนนะ โอ้ค่าทางด่วนที่ญี่ปุ่นนี่คือแบบโหดมากตอนวิ่งที่ฮิโรชิมานั้นเจ็ด เจ็ดพันเก้าร้อยเยนโอ้ตกแบบ สองพัน อย่างเมื่อกี้นี่ ห้าร้อยโอ้ไม่ธรรมดานะครับเอออันนี้ก็จะมีมีไอ้ตรงเนี้ยค่าทางด่วนแต่ว่าค่าน้ำมันถูกมากนี่เดี๋ยวเติม ก่อนเข้าเอารถไปคืนอีกนิดนึงไม่กี่บาทหรอกไม่กี่ร้อยนะก็จะเติมแบบนั้นอันนี้ดีมาก รถคันนี้มันมีโหมด Eco Mode แล้วก็โหมด Normal แล้วก็โหมด เอ่อ Power นะครับ โหมดทั่วไปที่พี่เหาใช้อย่างตอนนี้ก็คือ Eco ซึ่งเพียงพอแล้วนะเพียงพอขับในเมืองขับนอกเมืองก็ได้ตอนขับทางยาวบนทางด่วนพี่เหาก็ใช้ Eco เพราะมันประหยัด แล้วก็เราก็ไม่ได้เร่งแซงอะไรเยอะแยะมากมายก็มันก็มันก็ได้หรือจะเร่งแซงก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนที่มัน ตัดสลับอะจาก Eco อะพอเราเร่งอะมันจะ มันจะมีจังหวะ อาจจะแบบอ่าไม่ไม่ได้ตามคันเร่งนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ได้ตามเท้าที่เรากดอันนั้นนิดนึง แต่ถ้าเป็น ตัว โหมดธรรมดาอันนี้กดให้ดูแต่ที่อยากไม่ชอบตไอ้ตรงกดโหมดนะมันมันอยู่ตรงนี้ไม่รู้มันมีตรงอื่นอีกเปล่านะไม่รู้แต่ไม่ดีอ่ะมันมันใกล้ปุ่มมันมากเกินไปแล้วก็ คลำหายาก เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือลื่นเลยโหมดธรรมดาเนี่ยคือลื่นเลย เท้านี่แตะคันเร่ง อะไรเนี่ยขับบนเขาอย่างเงี้ย ดีมากนะครับดีมากๆไม่ ไม่มี สะดุดเลยแต่ power นี่อย่างแรงเลยนะ กดฟึ้งฟึ้งฟึ้งแบบมาเนี่ยเอากดไป เนี่ยพุ่งเลย แต่แต่ที่นี่ไม่ควรขับรถเร็วมากเนี่ยมันกดมันมันจืดเลยนะครับ มันมันแบบรถคันนี้คือคือเป็นพวก เอ่อ หลายบุคลิกเนี่ย <laughs> อยากจะแบบ เป็นคนดีก็ได้ เป็นคน เฟี้ยวๆหน่อยก็ได้อ่าหรือจะเป็นคนฮึดฮัดเลยก็ได้เออมันมันมัน โหมดมันค่อนข้างชัดเจนนะคันนี้ กดแล้วเห็นผล แล้วขับสนุกครับเป็นรถขับสนุกขับในเมืองนี้สบายสุดๆเลย ไม่ต้อง กังวลอะไรมากส่วนใหญ่ก็มันก็อยู่ในโหมด อี วี อ่ะเท่าที่ลองดูนะครับ ไม่มีอะไร ไอตัวที่นี่นะครับ เวลาที่เราขับรถเนี่ย เราต้องขับตามกฎจราจรใช่ไหม แล้วก็เรื่องความเร็วเรื่องอะไรเงี้ย เราก็ต้องรักษาไว้ เราไม่ใช่คนที่นี่ แต่คนที่นี่ขับรถเร็วนะ บางทีแบบบนทางด่วนที่เขาเขาจะแซง แต่พี่อ๋าวเนี่ยก็ดูว่าป้าย แล้วก็ขับตามว่าเอาเท่านั้นเท่านี้พอ ไอตัว cruise control แล้วก็ตัว lane keep อะที่รักษาเลนกับ cruise control ทำงานดีนะ แม่น มันคงใช้กล้องจับอะไรของมันก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าอย่างเนี้ยเราไม่ต้อง แล้วเส้นถนนที่นี่มันดี เราก็แค่ประคองพวงมาลัยเฉยๆ เออ พยายามจับพวงมาลัยเอาไว้ แค่นั้น ไม่งั้นมันเตือน รถมันก็วิ่งไปตามเลนไปเรื่อยๆ นะ แล้วก็ถ้าเจอรถคันหน้า มันก็จะรักษาระยะห่างให้ด้วย เราตั้งได้ว่าจะห่างแค่ไหนประมาณไหน แต่ก็ชอบขับตามแบบพวก เอ่อ รถบรรทุกใหญ่ๆ เอ่อ ที่นี่รถบรรทุกใหญ่ก็ขับดี เพราะว่าเวลาที่รถบรรทุกใหญ่แล้วเราเว้นระยะใหญ่ๆ ไอ้ตัวนี้มันดีเทคง่าย เออ พี่อาจจะทิ้งระยะเยอะไง ถ้ารถคันเล็กเนี่ยบางทีมัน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 วูบไปอะไรนะ แต่เนี่ยมันจะแบบ เออ พี่เอาก็โอ้รถคันใหญ่ ท้ายมันใหญ่ที่นี่มัน มันไม่เหมือนสิบล้อบ้านเราที่บางทีไม่มีไฟไม่มีอะไรที่นี่เขาเห็นชัดนะครับ แล้วก็ง่าย เออ ก็สังเกตดูหลายทีแล้วคนก็ชอบขับตามเหมือนกัน อืม ก็เหมือนเหมือนกัน นะ นี่เลยถนนอย่างเงี้ย ถนนในเมืองอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เนี่ยขับดีนะครับ ขับดีมาก ชอบเลย แล้วก็ถ้าอยู่บนป่าเขา เออ บนป่าเขา บนป่าเขาเนี่ย อัตราเร่งเนี่ย คันเนี้ย ด้วยความที่มันจี๊ดจ๊าดหน่อยนะ เออ มันก็ขับสนุกนะครับ แล้วเวลาเข้าโค้งเนี่ย มั่นใจ อ่า คันนี้ไม่มี ไม่มีดิ้นแบบ ท้ายปัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะ คันนี้ไม่มี ไม่มี พี่เอาลองเร่งคันเร่งไปปุ๊บ มันก็ยังอยู่ใน ในเลนอยู่ตลอดเวลา เออ ไม่มี ไม่มีฟึดฟัด ไม่มีอะไร โดยรวมแล้วอ่ะ ถ้าใครอยากจะเช่ารถที่ญี่ปุ่นนะ ถ้ามากันคนสองคนพี่เอาแนะนำคันนี้นะ มันไม่ได้แพงนะ ถ้าเทียบแล้วมันเหมือนมัน มันแค่ สองพันกว่าบาทอ่ะ ก็เหมือนรถขนาดกลางทั่วๆไป อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำ ก็แปลกเหมือนกันทำไมมันถูกนะ คนอาจจะไม่ค่อยเลือกก็ได้ ก็คงจะได้ข้อมูลไปเยอะนะ ถ้ามีอะไรอยากถามก็ถามแล้วกันนะ เดี๋ยวขับรถในญี่ปุ่นอะไรอยากให้ทำแนะนำก็ได้นะครับ ก็แต่จริงๆให้ดูช่องที่เขาแนะนำนั่นแหละ พวกนั้นอ่ะ เขาพี่อ๋าวก็ดูมา ก็ทำได้ดีอย่างช่องของโกวิทลุง เออ เจแปนมาเซอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นน่ะ เขาอธิบายดีนะครับ เออ พี่อ๋าวก็ดูจากตรงนั้นก่อนมาก็ไม่มีปัญหาอะไร เอาล่ะ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้คืนรถละ แล้วก็อยู่ในฟุกุโอกะอีก สองสาม คืน แล้วก็จะบินกลับละ Stop recording.